ปูน ช่างบูนอันนี้เทปูนอะไรคะช่างบูน ช่างบูนอันนี้เทปูนอะไรคะ ทำอะไรจ๊ะ
นี่เทปูนบ่อนะบ่
อ๋อเทปูนบ่อ
อน้ำตกบ่อน้ำตก
อ๋อเป็นบ่อน้ำตก
ใช่
โอเค
ไว้ไม่เอาไว้ไม่เอาคุณเขานะเดี๋ยว
เชิญร่วมบุญได้ด้วยกันได้นะคะอันนี้ปรับปรุง
เอากำลังมาช่วยต่อด้วยใกล้ๆนะ
ทำบ่ อน้ำตกค่ะเป็นบ่อน้ำตกลานพญานาคตรงนี้ค่ะ สวัสดีภาษานอร์เวย์หน่อยหนู ไฮไฮ วันนี้น้องเขามาจากนอร์เวย์มาช่วยสาธุค่ะ เทปูน อาจารย์หนุ่มมาช่วยเลยค่ะสาธุนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมชายบรรยากาศเจวัน อันนี้เป็นการตกแต่งนะคะตกแต่งตรงลานพญานาคแล้วก็เป็นบ่อน้ำตก เดี๋ยวก็จะตรงนี้ค่ะจัดสวน สามัคคีและรอยยิ้มค่ะ สาธุค่ะถ้ามีโอกาสก็ร่วมบุญด้วยกันนะคะตามกำลังค่ะ บรรยากาศตอนนี้สวยนะคะ
อยาก มีอะไร
องค์พญานาคเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ ปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่ค่ะ ร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่มาดามสวัสดีค่ะนี่
เอาไปเลยไปเลยต่อไปไว้ลูก
น้องบัสน้องบัส น้องบัสช่วยงานสำนักเต็มที่ค่ะสาธุค่ะเป็นตัวแทนค่ะ
นี่อาจารย์หนุ่มนะเนี่ยจ้างแล้วมาช่วย
ใช่ค่ะอันนี้อาจารย์หนุ่มค่ะอาจารย์หนุ่ม อาจารย์หนุ่มไม่มีวันแก่นี่ สาธุค่ะ รักไม่หยุดรักไม่หยุดคนนี้
เยอะ
น่ารักทุกคน
แยกกันนู่นนะ
พี่สมชายบอกน่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะมีแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วค่ะ
78 78ลูกชิ้นนะพี่ชาย
78 78นิมนต์มาทำอะไรนะ
นิมนต์นะ
นิมนต์มาลงทาน
นิมนต์มาแจกลูกชิ้น
บอกเดี๋ยวนี้พี่สมชายไม่ค่อยส่งบทสวดมนต์ให้ดูเลยนะ
อ๋อ เจวานเจวานสวัสดีค่ะนี่
ตุ้มย้ายไปฝั่งนู้น แยกกันแยกกัน
เข้าแบบเทปูน
นะเดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นบ่อนะครับ
ทำเป็นบ่อค่ะ
บ่อนะ
ทำเป็นบ่อน้ำ สวยค่ะ สวยจริงถ้าทำเสร็จแล้วสวยจริงค่ะ เชิญร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ ลูกหลานพญานาค ลูกศิษย์อาจารย์ขุนกวี ตามกำลังค่ะสวยค่ะองค์ปู่สวยค่ะนี่ สวยค่ะ องค์ปู่สวยมาก สวยจริงค่ะมีชีวิต แล้วก็อีกองค์หนึ่งนู่นด้านนู้นค่ะพอดีปิดผ้าไว้ เดี๋ยวปูนเปื้อน
ต้นนู้นเยอะยัง
78 เชิญนะคะ ร่วมกัน งานบวงสรวงปู่พญายม สวยค่ะคุณแม่สวยมากค่ะ สวัสดีคุณยายกับลูกคุณยายเข้ามาดู ขอพลังได้เลยค่ะ ขอพลังไปให้ทุกๆคน ขอบคุณนะคะ สาธุค่ะ ขลังมากค่ะ ปู่ขลังมากค่ะ ถ้ามาดูด้วยตาเนื้อนี่คือ สวยจริงค่ะ มีพลังมีชีวิตเลยค่ะ
เราทำงานหลวง
78 มาเจอกันนะคะ
บุญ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 
บุญค่ะ นี่เจ๊วัน พลังบุญค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ขอพรปู่นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ
บุญเนี่ยอยู่นี่
นั่นบุญแล้ว